เฮ้ยเอาน้ำสาดดับได้ไหมนะนี่น้ำกระป๋องหนึ่งนะน้ำนะ อันนี้ผมตัดกระแสไฟฟ้าแล้ว จุดไฟ อ้าวผู้เก่งกาจหนึ่งท่านเร็วเอาน้ำสาดดับเชิญตอนนี้ตกใจไฟไหม้เชิญ ลองสาดดิเอาให้เต็มที่เลยนะเอาให้ดับนะดูดิว่ามันดับไหม ดับไหมนั่นน่ะดับไหมดับไหมไม่ดับ ไม่ดับเอาอะไรดีเอาลองนี่เอาลองค่อยๆหยอดตรงนั้นตรงรอยรั่ว ค่อยๆเทลงรอยรั่วนะค่อยๆเท รอยรั่วนู่นรอยรั่ว ดับไหม ทำไมมันไม่ดับอ่ะ
ลมดันน้ำแก๊
มันดับไหมจริงๆมันดับได้นะ
สมันดัน
แก๊สมันดัน
แก๊สดันน้ำ
ลองดูใหม่เอาแบบเมื่อกี้ที่ดูที่มันจะดับไหมเอาน้ำไปขวดเนี่ยผมเองดูดิ นี่มันดับได้แหละ แต่ผมก็ไม่เคยทำนะไม่รู้มันจะดับหรือเปล่านะลองดูฮึบ โอ้ยเห็นไหมมันม้วนอ่ะ อันตรายนะ อันตรายดังนั้นวิธีการปิดวาล์วดีที่สุดผมว่านะแก๊สที่รั่วแล้วติดไฟกับแก๊สที่รั่วไม่ติดไฟอันไหนอันตรายกว่ากัน รั่วไม่ติดไฟเกิดการสะสมถ้ามีประกายไฟไปโดนมันระเบิด อันนั้นอันตรายกว่า งั้น อย่าเพิ่งพยายามให้เปลวไฟมันดับลงก็ได้นะหาวิธีการปิดวาล์วแล้วก็ตัดเชื้อเพลิงดีกว่า ผมพยายามจะคิดแล้วก็หาวิธี คิดแล้วก็หาวิธีว่าเฮ้ยไอ้วิธีบ้านๆที่ชาวบ้านเขาสงสัยกันน่ะ โดยที่ผมจะไม่มาเอา สายแก๊สมาหัก เอามือไปอุดผมว่า มันเป็นเรื่องที่อย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยบ้านๆดีนะผมว่าบ้านๆดีเป็นวิธีการนำเสนอ เอาละมีใครมีปัญหากับผมไหมฮะเรื่องถังดับเพลิงมีไหม ไม่มีนะ ตอนนี้ไฟไหม้เนี่ย คนที่เสียชีวิตคนที่ตาย นะคนที่ตายจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ ที่เคยเห็น หลายๆครั้งเมื่อคืนก็ไหม้ที่ รัชดา36ซอยเสือใหญ่อุทิศเมื่อคืนอพยพนักศึกษาลงจากหอพัก เยอะเลยนะควันดำเมี่ยมเลย นะวันก่อนก็ไหม้โรงงานเลยแถว ผมอยู่แต่ไม่เห็น แถวทางไปทาง ครับส่วนใหญ่ตายเพราะสำลักควัน ตอนนี้ผมเอาห้องนี้มานี่เห็นไหมนี่ตู้นี้เดี๋ยวผมจะปล่อยควันข้างใน นะแล้วก็ให้ที่ลองเข้าไปใครที่บอกว่าใครเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านฉันเองหรือว่าห้องพักคอนโดเนี่ยฉันจำได้ขึ้นมาเนี่ยทางออกตรงนี้แต่ข้างหน้าควันเต็มเลย ที่จะกั้นหายใจแล้ววิ่งทะลุพรวดเข้าไปโดยที่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นบันไดหนีไฟที่จะทำแบบนั้น มีใครคิดจะทำแบบนั้นบ้างมีไหมฮะ มีไหมฮะเดี๋ยวได้เข้าครับ ก่อนอื่นนะครับห้องนี้ผมขอสอบถามก่อนว่าทั้งประมาณ20ท่านมีใครไม่พร้อมที่จะเข้าไปในกลุ่มควันนี้บ้างยกมือเลยฮะ คือไม่ได้บังคับเอาแบบที่ไม่เข้าอ่ะ ขอยกมือก่อนไม่เข้านะไม่ได้บังคับนะถ้าอยากเข้าก็เข้าก็คือข้างในผม ข้างใน ไม่เป็นไรไม่ต้องไปบังคับเขาคือเราเอาพร้อมใจบางทีมันเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับนะเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะ คืออย่างนี้ข้างในเนี่ยผมเป็นควันคอนเสิร์ตไอ้ควันไดไอซ์ควันจำลองที่เอามาจำลองให้ท่านสัมผัสดังนั้น การที่คุณจะเข้าไปในกลุ่มควันพวกนี้นะครับ หลายๆที่ก็ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทำตัวให้ต่ำเนาะตามที่เราเรียนกันมายิ่งก้มต่ำมากยิ่งมองเห็นแสงนะยิ่งก้มต่ำมากยิ่งมองเห็นแสง อาคารสมัยใหม่ทุกวันนี้โอ้โหมีทั้งโตแฟลชมีทั้งไฟ บอกทางหนีไฟที่เรียบนะครับฉะนั้นการหนีไฟเนี่ยทำตัวให้ต่ำแต่ว่า เดี๋ยวคุณพี่เข้าใช่ไหม ลองเข้าไหมเอาอย่างนี้มีควันยังลองให้คุณพี่เข้าไปก่อนโดยตัวเปล่าๆแล้วก็มีแมสนะปิดลองดูครับเชิญ แล้วก็มาเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นเอ้าพุทธ ไปให้พี่เข้าไปดูแลพี่เขาด้วยลองเข้าไปดูครับผมไม่อยากให้พี่ออกแดด
เดินเข้าไปเลยครับวน
ออกทางเดิมพี่ไม่ได้ออกหลังเดี๋ยวเขาออกทางเดิมมันอยู่ทางนี้
ไม่ก้มต่ำก้มต่ำ
ผมจำลองห้องแล้วก็วนกลับมาทางเดิม
ไปจะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินไปครับเดินไป
อย่าวิ่งนะเวลาหนีไฟอย่าวิ่งนะเดี๋ยวสะดุดนะ
นะครับอย่าวิ่งนะ
เอาพี่เชิญเรียนเชิญทางนี้ครับเรียนเชิญทางนี้มันเป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่ว่า
มันเป็นยัง หายใจไม่ออกก่อนหายใจออกต้องหายใจเข้าก่อนนะพี่นะ คือนี่ขณะแม้ขณะที่พี่มีแมสมีผ้าปิดปากปิดจมูกนะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มควันพวกนี้ตาเห็นไหมมันจะแสบตาแสบหูแสบตา นะก็แล้วแต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์อื่นเช่น วันนี้ผมอันนี้มาแนะนำพี่ เอาถุง เชิญครับอันนี้เป็นถุงป้องกันควันไฟนะเผื่อใครจะสนใจทางซีพีก็น่าจะมีอยู่ อันนี้ไม่ได้แจกอันนี้ใช้มานานแล้ว นะมันจะพับเล็กๆอยู่ในซองนะครับแล้วซีลเหมือนซองยา นี่ผมไปเอาที่โรงแรมเลอเมริเดียนที่ภูเก็ตเคยได้ไปอพยพหนีไฟเขาปรากฏว่าก็ไปเจอมันอยู่ในห้องอ่ะห้องหนึ่งมี2อัน เห็นนะอ่านออกไหมนี่ อ่านออกไหมเอาอ่านให้ฟังหน่อยนี่ คือมันเป็นของญี่ปุ่น ป๋าน่าจะอ่านออก เป็นของญี่ปุ่นนี่อ่านหน่อย คือ
สโมกนะครับ
Smoke Escape Hood เดี๋ยวภาษาญี่ปุ่นผมอ่านให้ฟังเด้ออ่านถูกผิดไม่ว่ากันนะ ถุงป้องกันควันไฟ นี่ไงถุงป้องกันควันไฟ คือ ผมชอบญี่ปุ่นตรงที่ว่าภาษาเขาอ่ะเขาเป็นชาตินิยมนะ หน้าไหนอ่านออกไม่ออกเรื่องของมัน ภาษาอังกฤษหลายคนอ่านออกไม่ออกเรื่องของมันแต่ที่สำคัญก็คือนี่เขามีรูปเห็นไหมเอาช่วยทำมาหากินจับมุม จับข้างล่างด้วยขอบคุณครับขอบพระคุณพี่นะเห็นไหมมีรูปเขาบอกว่าห้ามวิ่งฝ่าควันไฟในขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ไหมอันนี้ก็รู้แล้ว พออันที่สองปุ๊บถ้าพี่มีถุงให้ใช้ถุงเนี่ยตากอากาศครอบศีรษะ นะอันที่สามแล้วค่อยออกมามันทนความร้อนได้130องศาเซลเซียส265องศาฟาเรนไฮต์นี่แต่ไม่ได้บอกเปลวไฟนะเปลวไฟนี่ความร้อนสูงกว่าอยู่แล้วนะเวลาใช้งานนะเวลาใช้งาน แมน ถูกเนี่ยตักเนี่ยตักอากาศเนี่ยตักเพิ่มแล้วก็โอ้ยกำลังฮิตสอนแต่ผมสอนมา10 กว่าปีแล้วไอ้ถุงเนี่ยนะดึงเห็นไหมให้มันชิดคอนะแล้วก็ดึงไว้ที่หน้าอกนะม้วนๆก็ได้แล้วแต่ เอาเสร็จปุ๊บก็เอามือคำผนังแล้วก็ออกจากที่เกิดเหตุค่อยๆคำไป นะ แบบเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องตา จะได้ไม่แสบหูแสบตาแสบจมูกนะ ถุงใบนี้ตักอากาศ1 ครั้งเนี่ย หายใจได้5 นาทีนะ หายใจได้นานประมาณ5 นาทีนะตัก1 ครั้งพี่คิดว่า5 นาทีเพียงพอสำหรับการหนีไฟไหม พอไหมไหนใครคิดว่าไม่พอถ้าไม่พอให้ตัก2 ครั้งได้10 นาที
ของเราก็ได้
ลองดูแต่ถามว่าพี่จะซื้อไหม
อย่าไปลุย
ใบละ200 บาทเนี่ย
ลุยฟันได้
นี่ฮะเอาของผมมาให้ดูฮะ ง่ายๆเลยนะขอบพระคุณครับเอาใบหนึ่งก่อน อันนี้ถุงแกงฮะ ถุงแกงที่ใส่พวกแกงร้อนๆกิโลละ44 บาทนะ ใช้ได้เหมือนกันกิโลหนึ่งมีประมาณ25 ใบ นะ
เราไม่ตักแล้วเราสวมศีรษะเลย
กระซัง ลองดูเอาลองไม่ตักเอาสวมเลยครับพี่เอาลองดูปัญหาต้องเกิดแน่ๆผมเดาว่างั้น
ตัก
เอาลองดู
ก่อน
ถ้าไม่ตักสมมติไม่ตัก
ก็แล้วแต่ลองดูทุกอย่างต้องให้ลองนะถ้าพี่ไม่ลองไม่รู้ครับ
มันจะติด
มันก็จะไม่มีอากาศให้พี่หายใจเอาลองดูสิ
มันจะติดจมูก
เอาลองดู
เปิดผ้าก็ได้ครับผ้าปิดจมูก
ปั๊บ เอา มันยังไม่ใช่ดมกาว เอาลองคุมดูฮะลองคุมดู
คุมเลย
ก็แล้วแต่2 ครั้งก็ได้10 นาทีไง ปั๊บ ปึ๊บ แล้วดึงให้ชิดหน้าอก
ไม่ต้องม้วน
โอ้ยอย่าไปวนกันมันจะบีบคอรัดตาดึงแล้วมันตึงๆนี่เอาใหม่ลองเบิ้งลอง
นี่หาก็ต้องฝึกเดี๋ยวจะไปสอนนักเรียน
เอาได้ครับ
เดี๋ยวเราม้วนเป็นแหนมเลยนะ
ครูลองดูครับครูเอาตักแล้วก็ดึงชิดหน้าอกไว้ฮะ ตักเอาปั๊บปึ๊บ
ดึง
ดึงชิดหน้าอกครับ ได้ครับลองดูครับทีนี้เข้าไปใหม่ เอาลองดูครับ
ด้านนี้นะเข้าด้านนี้นะ
เอาข้างขวาเอามือซ้ายหยิบถุงมือขวาคำมันหนังก็ลูดไปเรื่อยๆฮะ เอาใครจะเข้าเชิญ คนละใบครับ ไอ้ถุงเนี้ย มันเป็นถุงร้อนนะเวลาเขาใส่ต้มใส่แกงครับเขาต้มเดือดเป็นร้อยร้อยเซลเซียสเขาจะใส่ได้นะ ลองตัก